สวัสดีครับผมเคลลี่นะครับคลิปนี้ก็มาตอบคำถามเพื่อนๆที่ส่งเข้ามาใน LINE OA เช่นเคยนะเดี๋ยวคลิปนี้มีคำถามอะไรบ้างเราไปดูกันเลยครับก่อนที่จะเข้าเรื่องนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับปีนี้ผมตั้งใจว่าจะเอารายได้จาก YouTube นะไปทำบุญด้วยกันนะครับแล้วก็ทุกๆไตรมาสผมจะมาอัปเดตให้นะครับว่าไปทำบุญให้ที่ไหนบ้างนะครับก็กดไลค์เลยฮะแล้วก็แชร์ด้วยครับใช่ปุ่มแชร์นั่นแหละฮะกดแชร์ส่งให้เพื่อนเลยโอเคเยี่ยมมากขอบคุณครับ ถามว่า Bitcoin ลงทุนได้ไหมต้องบอกว่าถ้ามันจะมีมูลค่าในอนาคตนะครับก็น่าจะลงทุนได้คำว่ามีมูลค่าในอนาคตเนี่ยคืออาจจะใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนแทนสกุลเงินนะอันนี้มูลค่าของมันจะเพิ่มขึ้นมาเองด้วยนะครับเพราะว่า คุณสมบัติข้อแรกเลยคือ Bitcoin มันมีจำกัดนะถ้าจำไม่ผิดก็คือน่าจะมี21ล้านบิตหรือ 21 พันล้านนะอันนี้จะไม่ชัวร์นะครับก็คือจำนวนมันจะจำกัดมันจะไม่เพิ่มไปอีกแล้วนะเพราะฉะนั้นพอถึงวันหนึ่งที่มันมีจำนวนอยู่แค่นั้นน่ะก็แปลว่า เราจะเอาตรงนี้มาใช้ใน มันไม่ใช่หาที่ไหนก็ได้นะครับมูลค่ามันก็เลยยังมีโอกาสที่จะเพิ่มสูงขึ้นได้นะครับแต่ว่าถ้าแบบจะไปเก็งกำไรนะครับเพราะว่ามันมีคนจำนวนหนึ่งที่ให้มูลค่ากับมันอยู่อย่างเงี้ยอันนี้ก็แล้วแต่พวกเรานะถ้าเกิดว่าจะเก็งกำไรอันนี้ก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละคนเลยนะส่วนใหญ่ก็มักจะเป็น คนที่เทรดทางสายเทคนิคอลนะเขาก็มักจะเอาเครื่องมือเทคนิคอลมาจับแล้วก็เทรดทำกำไรกันอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมมีซื้อไว้เพราะมุมมองของผมเนี่ยก็คือจะซื้อเอาไว้เผื่อว่าเกิดวันหนึ่งในอนาคตมันใช้เป็นเครื่องมือในการแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดได้รวดเร็วอย่างเงี้ยอันนี้เราก็จะซื้อไว้แต่ผมไม่ได้ซื้อเพื่อหวังว่าแบบเอ้ยมันจะโตขึ้นหลายเด้งอะไรอย่างงี้นะครับเพราะว่าถ้าผมมีมุมมองว่ามันจะโตขึ้นหลายเด้งนะจริงๆย้อนกลับไปประมาณปี 15นะครับตอนปลายปี 15ผมเริ่มเข้าซื้อ Bitcoin ตอนโน้นนะเป็นช่วงที่มีเยอะสุดแล้วล่ะ29 บิตถ้าถือมาจนถึงวันนี้ก็รวยแล้วล่ะ <laughs> นะก็อย่างน้อยก็มี29ล้าน30ล้านได้นะครับโดยประมาณก็ยังไม่รวยหรอกนะแต่ว่า เราไม่ได้มีมุมมองขนาดนั้นเนี่ยนะครับผมก็ขายไปตั้งแต่ตอนมันแบบราคาหลักหมื่นอยู่เลยนะตอนนี้มุมมองก็เปลี่ยนไปจากเมื่อ5ปีที่แล้วนะครับก็ซื้อเก็บเอาไว้ส่วนหนึ่งนะครับเป็นส่วนหนึ่งในพอร์ตไม่ใช่เท 100% นะฮะถ้าเท 100% อันนี้ผมว่าก็อาจจะไม่ work อยากซื้อหุ้นแต่ไม่มีความรู้อยากถามตรงๆตัวไหนถือยาวๆต้องเริ่มจากที่ไหนครับพี่ เอาแยก2ประเด็นนะ ไม่มีความรู้นะครับไปหาความรู้ก่อนนะครับเคยมีคลิปที่ตอบเรื่องนี้ไว้แล้วนะคือถ้าพูดสั้นๆตรงนี้ก็คือเราดูใน YouTube ก็ได้หาจาก Google ก็ได้นะครับไปเรียนคอร์สออนไลน์ไปซื้อหนังสืออ่านแล้วก็เข้าสัมมนานะผมเคยเข้าสัมมนาเรื่องหุ้นที่แพงที่สุดก็คือตอนที่บินไปเรียนกับคุณแมรี่นะครับอันนั้นหลักแสนแต่ว่าเชื่อเถอะมันคุ้มนะครับเพราะว่าเราก็เคยเจ๊งมาหลักแสนเหมือนกันเอาจริงๆบางคนก็บอกว่าบ้าเหรอไปเรียนหลักแสนถามจริงๆย้อนกลับมาจุดเริ่มต้นของเราก่อนนะเราลงทุนเรากะรวยใช่ไหม ถ้าไม่รวยเราจะมาลงทุนทำเพื่อคือมันจะต้องมีเงินเพื่อที่ให้เราไปใช้จ่ายในชีวิตข้างหน้าในวันที่เราทำงานไม่ได้ใช่ไหมครับเราคาดหวังหลักล้านอยู่แล้วแหละ แต่ถ้าเราไม่ลงทุนเรียนเลยอ่ะไม่ยอมจ่ายหลักร้อยหลักพันหรือบางทีบางคอร์สก็เป็นหลักหมื่นเงี้ยแล้วเราจะเอาอะไรไปแลกกับเงินหลักล้านมาฮะคนที่เขาทำ อยู่ใน สนามของการลงทุนน่ะเขาเรียนกันมาเยอะนะครับหลายคนก็ จบกว่าจะจบสารพัดวุฒิบัตร เกียรติบัตรอะไรต่างๆคุณวุฒิต่างๆกว่าเขาจะได้มาเขาลงทุนกันไปหลายแสนนะแล้วเรามีความรู้ที่จะไปสู้กับพวกเขาได้หรือเปล่านะครับถ้าเราไม่มีเงินที่จะไปเรียนก็ต้อง ใช้เวลาของเราทุ่มเทกับการที่เราหาข้อมูลจากความรู้ฟรีนี่แหละจริงๆก็ไม่ต้องลงเรียนก็ได้ใน YouTube ก็มีเยอะแยะนะครับไม่ต้องดูช่องผมยังได้เลยนะทีนี้ เริ่มต้นจากยังไงดีตัวไหนจะถือได้ยาวๆนะครับก็ต้องบอกว่าเราต้องเลือกธุรกิจที่เรามั่นใจไง ธุรกิจที่เราเชื่อว่าในอนาคตนะครับอย่างน้อยๆนะครับข้อแรกเลยขั้นต่ำมันต้องไม่เจ๊งนะ อันที่2ต้องมีอนาคตที่มันจะมีโอกาสเติบโตไปได้ข้างหน้านะครับคือธุรกิจหลายๆธุรกิจนะครับมันไม่มีวันตายแต่มันก็ไม่ได้จะเติบโตขึ้นนะอันนี้คงเข้าใจเนาะนะครับแล้วก็อันดับที่3เนี่ยเราก็ต้องดูว่า คือเข้าใจธุรกิจแล้วใช่ไหมครับก็ต้องดูงบของเขาให้เป็นนะครับแล้วก็ข้อที่4ก็คือเรื่องของการผู้บริหารด้วยนะครับดูผู้บริหารเป็นคนดีคนเก่งไหมแล้วสุดท้ายก็คือเราพอจะประเมินมูลค่าหุ้นได้เป็นหรือเปล่าล่ะนะครับถ้าเราได้พวกนี้นะครับเราก็จะได้กลุ่มหุ้นที่เราสามารถที่จะถือได้แบบยาวๆแล้วนะครับแต่ถ้าจะให้ชี้โพยเลยว่าตัวไหนตรงๆนะครับอันนี้ต้องถามกลับไปว่าเราเคยเจอใครที่รวยได้จากการ ถามคนอื่นหรือเปล่านะครับ ความหมายคือหมายถึงว่าถามเรื่องเนี่ยพี่ซื้ออะไรดีผมซื้อตามอย่างเงี้ยนะครับมันไม่มีใครที่รวยจากอย่างนั้นหรอกจริงๆนะฮะ EA มีปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้างที่จะกระทบรายได้ของบริษัทโอ้อันนี้ถามเจาะเลยเนาะก็ เขาทำอะไรล่ะเขาทำโรงไฟฟ้ามีปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้างก็อย่างเช่นอาจจะไม่ได้ค่า adder สนับสนุนแล้วนะครับต้นทุนของ โรงไฟฟ้ามันแพงขึ้นต้นทุนของการผลิตไฟฟ้าแพงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงอันนี้มันแค่1อันเองนะหรือว่าโรงไฟฟ้าที่จะสร้างนะครับกำหนดว่าจะเปิดดำเนินกิจการสมมุติวันที่1มกราคมควรจะดำเนินกิจการได้ปรากฏว่าไม่ได้ไปได้เอาตอนแบบเดือนกุมภามีนาอะไรพวกนี้นะครับก็จะมีความเสียหายเกิดขึ้นคือรายได้ก็ชะลอออกไปบางโปรเจกต์ก็อาจจะถูกปรับด้วยอะไรพวกนี้นะครับเรื่องนี้เราไปอ่านได้ใน แบบ 56-1 อ่ะเขามีเรื่องของความเสี่ยงนะครับไปอ่านเฉพาะตรงนั้นได้เลย ครับและนั่นก็คือทั้งหมดสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมจะเอารายได้จาก YouTube ไปทำการกุศลแล้วจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะว่าไปทำบุญที่ไหนกันมาบ้างนะครับแล้วก็ส่งคำถามกันมาได้ทาง Line OA นะครับพิมพ์คำว่าเครื่องหมายแอดนะครับแล้วก็ตามด้วยคำว่า Kelly VI Coach นะครับติดตามผมได้3ช่องทางนะทั้งทางYouTube ช่องนี้นะครับแล้วก็ Line OA แล้วก็ทาง Facebook Fanpage นะครับขอให้ทุกคนลงทุนอย่างใส่ใจและเราจะมีความสุขสนุกไปกับการลงทุนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ